วัตถุดิบนะคะก็จะมี ปีกไก่นะคะ จะมีปีกบน ปีกล่าง แล้วก็มี มะเขือเทศ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ พริกไทยบุบแค่พอแตก แล้วเราจะปรุงรสด้วย เกลือส้มมะขาม น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนะคะ เอาไก่ใส่ลงในหม้อนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำแค่พอท่วมไก่ ปิดฝาแล้วก็ เปิดไฟรอให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราช้อนฟองออกค่ะ แล้วใส่ผัก ตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศพริกลงไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราให้ เดือดให้ผักสุกอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ทีนี้ป้ายุ้ยลืมใส่พริกไทย ใส่เลยค่ะ เราปรุงรสให้มี3รสนะคะ มีเค็ม มีเปรี้ยว มีหวาน ใส่เกลือลงไปแล้วก็ ใส่น้ำตาล ใส่ส้มมะขามลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปหน่อยหนึ่งนะคะ ค่อยๆใส่ เราใส่แค่ทำสีให้มีสี น้ำตาลพอสวยนะคะ เค็มกับหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามนะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ชิมรสได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อนะ เปิดฝาอย่างนี้แหละค่ะ เคี่ยวต่อไป แต่ว่า ลดไฟเป็นไฟกลางค่ะ ป้ายุ้ยใช้ไฟกลางเคี่ยวได้ประมาณสัก 40 นาทีแล้วนะ ก็ งวดขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำแกงก็เข้าเนื้อไก่กินก็จะอร่อยค่ะ ลองชิมรสชาติตอนใกล้สุกอีกทีนึงนะคะว่า ได้รสที่ต้องการหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าบางทีพอเราเคี่ยวไปบางรสก็อาจจะ คือพอเราเคี่ยวไปนะรสจะเข้มขึ้น แต่คราวนี้เราก็ดูว่า เค็มหวานเปรี้ยว ที่เราถูกใจนะคะ และป้ายุ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตามอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ